สวัสดีค่ะ บรรยากาศมาเที่ยวตลาดคนเดินนะคะ อยู่ที่บ้านเพชรภูเขียวนี่แหละค่ะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินนะคะ วันคนเดินวันศุกร์วันศุกร์ตลาดนัดคนเดินเยอะแยะเลยค่ะ มานะคะ มาเที่ยวชมไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินผู้คนมาซื้อของเยอะแยะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินเหมือนกันค่ะ เดินหาซื้ออาหารนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ มานะคะ มาเที่ยวตลาดนัดคนเดินไปด้วยกันนะจ๊ะ บรรยากาศพาเที่ยวชมตลาดนัดคนเดินตอนเย็นๆ ผู้คนมาเลือกซื้ออาหารไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ มีหลากหลายอย่างของหวานก็มีค่ะ มีทั้งไส้กรอกปิ้งก็มีนะคะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินเยอะเลย มานะคะ มาเที่ยวตลาดคนเดินไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินค่ะ กุ้งสดๆก็มีค่ะ มาค่ะ ตลาดนัดคนเดินมานะคะ วันนี้เที่ยวที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ บรรยากาศค่ะ เที่ยวตลาดนัดคนเดินนะคะ หาไร่สดนะคะคุณแม่ขายอะไรมั่งวันนี้ เยอะแยะโอ้ยแม่มีแต่แกแนวนี่แนวแนวอื่นมีใครเฉาน้ำอยู่มัน หาเลาะกันค่ะจ้ะ มาเที่ยวตลาดคนเดินก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ตลาดนัดคนเดินค่ะ เดินจริงๆค่ะ มานะคะ มาเที่ยวตลาดนัดคนเดินไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินเยอะแยะเลยค่ะ บรรยากาศตลาดผู้คนมาซื้ออาหารเยอะแยะมากเลย บรรยากาศตลาดนัดคนเดินค่ะ มาเดินไปด้วยกันค่ะ มะขามหวานก็มีนะ ฝั่งนี้ก็จะมีมะขามหวาน ตลาดนัดก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ติด ติดค่ะ ติดอยู่ที่ทางเดินค่ะ แออัดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินมาเดินไปด้วยกันนะคะ มาชมไปด้วยกันกุ้งสดๆก็มีไข่มดแดงก็มีมะขามก็มีค่ะ มานะคะ มาดูตลาดนัดคนเดินไปด้วยกันที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิเห็ดฟางก็มีไข่นกกระทาก็มีฝั่งนี้จะเป็นไข่นกกระทานะคะ นี่คืออยู่ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ ไข่นกกระทาจะอยู่ฝั่งนี้ละค่ะ อร่อยอร่อยมาทางนี้ละค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันที่ตลาดนัดคนเดินนะคะ ตอนนี้ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากเลยนะคะ บรรยากาศตลาดนัดคนเดินค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ มีของขายหลากหลายอย่างเลยนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินจ้า มาเลือกซื้อเลือกหาไปด้วยกันนะจ๊ะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินค่ะ บรรยากาศผู้คนมาเลือกซื้อของนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินจ้ะ บรรยากาศค่ะ กุ้งน้อยๆกุ้งสดๆก็มีนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดคนเดินจ้า มาเลือกซื้อเลือกหาไปด้วยกันค่ะ ฝั่งนี้อยากรวยเงินล้านก็มาเลยค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ชอบตัวไหนเลือกตัวไหนเนี่ยมาเลือกค่ะเอาตอนนี้มาดูคนลุ้นลุ้นรางวัลใหญ่กันอยู่นะคะ